โหย่งเหิงเซ็นเตอร์สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง 1 ขวดใหญ่ที่บริษัทจอยคอยเรนจำกัดเลยนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้าที่จังหวัดสกลนครนะครับไปเดี๋ยวเราไปเขียนใบสั่งซื้อและเบิกยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงกันครับ เดี๋ยวเรามาเขียนใบสั่งซื้อกันนะครับ เพื่อที่จะไปยื่นสั่งซื้อให้ที่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยื่นให้ที่หน้าเคาน์เตอร์กันครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใบเสร็จการสั่งซื้อนะครับ เราก็ตรวจสอบความถูกต้องให้ครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะไปยื่นรับสินค้าที่คลังนะครับ ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง 1 ขวดใหญ่นะครับ พร้อมกับใบเสร็จในการสั่งซื้อชัดเจน เพราะฉะนั้นครับคุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง ที่สั่งซื้อกับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์เป็นของแท้คุณภาพ 100% ในราคามาตรฐานอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสามารถติดต่อกลุ่มตัวแทนหรือว่าสมาชิกของเราได้นะครับ ตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบสุขภาพที่ดีให้กับทุกท่านนะครับ เพราะเราเชื่อว่าการให้สุขภาพที่ดีคือการให้รางวัลแก่ชีวิตนะครับ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับโหย่งเหิงเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ แก้ปัญหาโรคร้ายห่างไกลโรค สุขภาพดีขึ้น ให้โหย่งเหิงช่วยดูแลนะครับ ที่โหย่งเหิงเซ็นเตอร์ ติดต่อมาพูดคุยปรึกษาเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID @yh ขีดล่างและตามด้วยเซ็นเตอร์ครับ เรายินดีเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการแก้ปัญหาโรคแห่งความเสื่อมต่างๆของร่างกาย ให้มีอาการดีขึ้น เพราะเราเชื่อว่าการให้สุขภาพที่ดีคือการให้รางวัลแก่ชีวิตครับ อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐโหย่งเหิงเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ